ทองเบสสวัสดีครับผมพี่น้อง มื้ออื่นเช้าบ้านเฮาสิมีงานครับทุกคน บ้านน้องเพลงพิณของเฮายินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ มื้ออื่นเช้าช่วงเช้าเฮาก็สิผูกแขนต้อนรับขวัญน้องเพลงพิณครับพี่น้อง ยามแลงเฮาก็สิจัดพิธีรำบวงสรวงนะครับผม ปู่พญานาคของเรานะครับผม ตื่นตั้งแต่เช้าๆ ครับพี่น้อง เฮาก็ได้กางเต็นท์นะครับผม โอ้ พี่น้องสุดยอดหลายครับผม ขอบคุณพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงเด้อ ตอนนี้มาอ่อยเอาน้องเพลงพิณของเฮานะครับผมทุกคน โอ้ย ตื่นเช้าได้แล้วเด้อน้องเพลงพิณเอ้ย ก่อนผู้อื่นสิมาหาเฮาก็ต้องอาบน้ำให้น้องเพลงพิณก่อนนะครับผม อันดับแรก หลังจากพ่อกับแม่อาบน้ำให้น้องเพลงพิณแล้วเรียบ ตอนนี้แม่นุ่นของเฮาก็กำลังเช็ดปากน้อง แล้วก็เช็ดสะดือน้องนะครับผมทุกคน โอ้ เช็ด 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 ถู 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 นะครับผม ได้เวลาอีกแล้วครับพี่น้อง ภารกิจประจำวัน ขอว่าซักแต่ละหัวครับพี่น้อง อะไรที่ทำให้ลูกของเราสะอาด เราก็ทำให้ได้หมดนะครับผม ตื่นเช้าขึ้นก็มาอุ่นพะโล้กิน ขนมปังเต้าหู้เต้าฮี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ขนมปังสังขยงสังขยาครับ บาดนี้ซื้อมาตั้งแต่ตลาด มื้อวานนี้กินบ่เบิดครับ มื้อนี้ก็มาเวฟมาอุ่นกินนะครับผม โอ้ แม่นุ่นของเฮาก็กำลังนั่งกินข้าวกับทองเบสนะครับผม ตอนนี้แม่เฒ่าก็เอาน้องเพลงพิณรอนะครับทุกคน เฮาก็ต้องฟ้าวรีบกินนะครับผมทุกคน กินเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม น้องเพลงพิณก็หิวคือกันนะครับผม โอ้ มื้อนี้ภารกิจเฮาหลายยงหลายอย่างครับพี่น้อง อันนี้เป็นศาลนะครับผม ศาลตายายที่เราไปซื้อมาเมื่อวานนะครับผม ทางโรงงานเพิ่นก็มาส่งไว้นะครับผม เฮาก็สิเตรียมตั้งศาลนำนะครับผมทุกคน โอ้ย น้องเพลงพิณของเฮาก็แต่งตัวแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม มื้อนี้เฮาก็สิพาน้องเพลงพิณไปซื้อของอยู่ในตลาดกันนะครับผมทุกคน เนี่ย ตอนสิไปเฮาก็ต้องอย่าลืมน้ำปั่นพี่คะน้านะครับผมทุกคน แซ่บๆ เด้อพี่น้อง ผู้ใดอยู่แถวนี้ต้องมาซื้อนะครับผม อันดับแรกพ่อเบสก็มาซื้อเอาน้ำนะครับผม โอ้ย เราก็เฮ็ดบันไดลงดีแท้เด้พี่น้องเอ้ย นี่ชึบจับชึบจับใส่น้ำไปนะครับผม เพื่อต้อนรับพี่น้องของทีมงานเฮามื้ออื่นครับผม น้องเพลงพิณก็บ่ได้สนใจหยังแล้ว นอนอย่างเดียวครับพี่น้อง โอ้ย สบายใจปรือเลย ตอนนี้คุณพ่อขึ้นมาแล้วครับผม แวบมาที่ตลาดนะครับผม ร้านสังฆภัณฑ์ครับพี่น้อง เฮาก็มาซื้อธูปเทียนสังฆภัณฑ์นะครับผม อันนี้ทองเบสก็ได้น้ำนะครับผม น้ำส้มน้ำหวานนะครับผม มาฮอดบ้านแล้ว แล้วก็ขนของลงจึ๊บจับจึ๊บจับจึ๊บจับ ขนของกับไอ้เปเล่สองคนยังก็นำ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 นะครับผม หลังจาก 2-3 มื้อว่าหั่น อู้ ทั้งยุงทั้งแมงวันพี่น้องเอ้ย พวกข้อยก็เลยพากันไปซื้อแนวช็อตยุงซะแล้ว บัดตอนนี้แม่นุ่นก็กำลังทาครีมนะครับผม ครีมอันยาทาเด็กนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้น้องอันเป็นผื่นคันนะครับผม ตอนนี้ลูกข้อยก็ไห้งากๆ พี่น้องเอ้ย ก่อนสิไห้ก็เดี๋ยวจะฟ้าวเด้อ ให้พ่อเฮ็ดอันสต๊อกน้ำนมให้แม่นุ่นซะก่อนนะครับผม ตอนนี้แม่นุ่นเฮาก็ปั๊มน้ำนมแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ทองเบสก็มาเก็บใส่ซีลไว้ทีละพี่น้อง ตอนนี้ก็ไล่อากาศออกทีละพี่น้องเอ้ย โอ้ ภารกิจเราเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับผมทุกคน อันนี้เฮาก็กำลัง เฮ็ดห้องพระใหม่นะครับ แม่นุ่นของเฮาก็ซื้อโต๊ะพระมาใหม่นะครับผมทุกคน โอ้ย งามงามครับผม ฝนตกจ่อยนะครับผม โอ้ย จะแม่นซุ่มเย็นหลายครับผม ตอนนี้เต็นท์กางไว้ โต๊ะกางไว้แล้วเรียบร้อย ฝนตกมานะครับผม เฮ็ดให้อากาศบ้านเฮาเย็นนะครับผม ทองเบสก็หมูยอทางอุบลนะครับผม โอ้ มาเวฟกินฟังลายบรรเลงพิณม่วนๆ นะครับผม โอ้ย กินถ่าบรรยากาศฝนตกซ้ำได้เฮ็ดเวียกได้ครับพี่น้อง โอ้ แซ่บอีหลีนะครับผมทุกคนเอ๋ย ตอนนี้เราก็แวบมานะครับผม หลังช่วงฝนตกนะครับผม ทางพ่อเฒ่ากับทีมอ้ายๆ นะครับผม ก็กำลังจัดเตรียมขึ้นศาลนะครับผมพี่น้อง ขึ้นศาลพะนะ ตั้งฐานศาลนะครับผม อันนี้ทองเบสก็กำลังล้างบ้านกับแม่ทิพย์นะครับผมทุกคน โอ้ย หลังจากฝนตกนะครับผม ฝนมันฟ้าผ่าเข้ามาเนาะ โอ้ย ฟ้าพะนะ อันนี้เบิ่งหมาติพี่น้อง เบิ่งหมาของปู่นะครับ โอ้ย เป็นตาซักตาฮัก โอ้ย เป็นตาฮักตาแพงคัก โอ้ย ตอนนี้บรรยากาศท้องฟ้าเริ่มแจ่มใสออกแล้วนะครับผมทุกคน ตอนนี้ก็ทีมงานพานบายศรีนะครับผม ก็สิเตรียมของนะครับผม บาดนี้ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามแลงครับ บาดนี้ ทีมงานใบตองพานบายทรงบายศรีดอกดาวเรือง โอ้ เยอะแยะเต็มไปเบิดครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิอัญเชิญปู่พระพุทธรูปของเฮานะครับผม ขึ้นสู่หิ้งพระนะครับผม อันนี้ปู่หนาวของเฮาก็เตรียมนะครับผม จัดหม่องวางหม่องไว้ให้เพิ่นนะครับผม พวกทองเบสก็บ่จักหยังดอก ก็มีแต่เพิ่นพาเฮ็ดพิธงพิธีนะครับผม ก็เพิ่นก็สวดนะครับผม ก็สวดสาธุเด้อ ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขนะครับผม